เปิดพิกัดร้านอาหารริมน้ำห่างจากกรุงเทพแค่ สามสิบ นาทีแถมยังมีกุ้งแม่น้ำแล้วก็อาหารรสจัดจ้านให้สั่งอีกเพียบร้านนี้ชื่อว่าบ้านชิดกรุงกุ้งเผา
แถม ร้าน
ร้านเขาจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแถวปทุมธานีนี่เองบรรยากาศในร้านก็จะเป็นเรือนริมน้ำอาหารร้านเนี้ยบอกเลยว่าน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะแถมวิวก็ยังเลิศสุดๆที่เราตั้งใจมากินในวันนี้เลยนะคะ
ร้าน เอง แต่ แถม สุด
ก็คือกุ้งเผานี่ไงคะอาหารที่เราสั่งมาบอกได้คำเดียวเลยว่าเต็มโต๊ะไว้แต่แล้วทุกคนดูมันหัวกุ้งสิที่เราสั่งมาจะเป็นแบบสี่ตัวโลนะคะ
แล้ว บอก ที่
เนื้อกุ้งคือสดหวานฉ่ำถ้าทำให้ใครหิวก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นแบบในอุดมคติเลยค่ะ
ค่ะ
เปรี้ยวเผ็ดครบรส เราก็ชอบเอาข้าวสวยมาคลุกในมันหัวกุ้งแบบนี้ด้วย มันอร่อยจริงๆทุกคน แล้วเราก็ลองสั่งอันนี้มาเพิ่งเคยกินครั้งแรกยำไข่เป็ดนาชิดกรุงมันจะมีความเยิ้มมากๆก็ไม่คาวเลยกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินสุดๆเมนูต่อไปชื่อว่าน้ำพริกโจร
แล้ว คือ แล้ว กิน เม
เป็นน้ำพริกที่ตำมากับเนื้อกุ้งแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผักเคียงรสชาติจะเหมือนน้ำพริกกะปิที่ใสๆหน่อยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะเมนูต่อไปจะเป็นเมี่ยงปลากระพงทอดปลากระพงหั่นเต๋าเสิร์ฟมาพร้อมกับใบชะพูแล้วก็เครื่องเมี่ยงครบรสเวลากินเมี่ยงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วลิสงหอมๆแล้วก็มะนาวหั่นชิ้นที่กินทั้งเปลือกเลยว่าใครมาต้องสั่งใครเคยกินเมนูนี้บ้างคะแกงรันจวนหมูนี่เป็นเมนูโปรดเลยอยู่แล้วค่ะ
จะ แล้วก็ รส แต่ เม เป็น เวลา บอก มี อัน
ซึ่งร้านนี้ก็คือทำได้ดีงามมากข้าวผัดเขาก็มีนะจะเป็นข้าวผัดชิดกุ้งค่ะเป็นข้าวผัดที่ใส่กุ้งกินคู่กับแกงรันจวนยิ่งอร่อยเมนูนี้ก็แปลกค่ะเพิ่งเคยเห็นที่นี่ครั้งแรกผัดมะเขือเหยาปลาเค็มอร่อยอยู่นะแกว่าไม่ได้เมนูนี้อันนี้ก็เป็นเมนูที่ไปที่ไหนก็ต้องสั่งเหมือนกันค่ะกุ้งซอสมะขามก็ปิดท้ายด้วยของหวานซะหน่อยตัวค่อนข้างประทับใจร้านนี้นะคะ
ค่ะ เป็น ยิ่ง เม อร่อย แล้ว ส่วน
เพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยทุกอย่างเลยร้านนี้จะอยู่ในตลาดอิงน้ำสามโคกแม่น้ำเจ้าพระยาปทุมธานีชวนใครไปก็แท็กไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยกดไลค์กด
ร้าน ริม อยาก ฝาก
save กดแชร์แท็กเพื่อนและตามไปกินกันได้เลยจ้า